แคมรอน สมิธ อย่าเลยหลุมครับ เยี่ยมมาก ๆ ถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับ หลุมนี้เพราะว่ากรีนมันนุ่มครับ
สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องแรงงานลาว Channel มื้อนี้บ่าวยอดจะพามาชมการล้อเลียนของพี่น้องชาวไทยเนาะ ที่เห็นถนนไทยเป็นหลุมนิดเดียวพี่น้อง นิดเดียว แต่เพิ่นก็ยังออกมาแสดงเนาะ ออกมาแบบว่าอยากให้มาแก้ไขนี่ ถ้าหากว่าถนนประมาณนี้นี่เนาะ มีหลุมมีบ่อประมาณนี้นี่ ถ้าหากบ้าน
บ้านบ่าวยอดเองนะ มันก็ถือว่ายังบ่ได้ถึงกับขี้เหร่ขนาดนั้นเนาะ บ่ได้ถึงขั้นว่า เออ จะมาล้อเลียนกันเนาะ แต่ถ้าหากว่าอยู่บางประเทศเนาะ ที่จะมาล้อเลียนกันแบบนี้นะพี่น้อง มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเป็นไปได้ยากเนาะ เพราะว่าถ้ามาล้อเลียนแบบนี้ ผู้ที่จะออกมาเฮ็ดคลิปหรือว่ามาเฮ็ดคอนเทนต์นี่ ค่อนข้างที่จะอยู่ยากเนาะ และก็ลำบาก ถ้าหากว่าจะมีคอนเทนต์แบบนี้นะ หรือว่ามีสิ่งพฤติกรรมที่มาแบบนี้ แต่ทางฝั่งไทยนี่จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับบ้านเฮาเนาะ ถ้าหากว่าแบบนี้นี่ ทางฝั่งประเทศไทยนี่ ผู้ที่จะเดือดร้อนก็คือ นั่นก็คือ พี่น้อง ผู้ที่รับผิดชอบหน่วยงานเนาะ หน่วยงานใดที่แบบว่าทำงานบ่ บ่ได้มาตรฐาน หรือว่าทำงานแบบว่าบกพร่องแบบนี้ ก็จะได้รับความติเตือนเนาะ ถ้าหากว่าบ่แก้ไขนะ จะแม่น ถ้าหากว่าผู้เฮ็ดคอนเทนต์นี่ จะบ่ได้เอาไปอบรมวินัย หรือว่าจะบ่ได้แบบว่าตักเตือนพฤติกรรม ถ้าแบบนี้นะ คนทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นจะฮ้องว่า เป็น เป็นหยังพี่น้อง เขาฮ้องว่าเป็นบุคคล หรือว่าเป็นประชาชนที่แบบว่ามีความกล้า และก็มีแบบว่าอยากให้ชุมชนพัฒนาเนาะ เพิ่นจะบ่ได้มองว่าเป็นคนต่อต้าน หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าอคติเนาะ แต่ว่าอยากให้แก้ไขเนาะ สิ่งนี้มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่ามีคลิปนี้เกิดมาเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะ แต่ก็บ่าวยอดก็บ่ฮู้ดอกว่าอยู่ตำบลใด อยู่เขตใด อยู่จังหวัดใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอก แต่ว่าฮู้แต่ว่านี่ก็คือพี่น้องชาวไทยที่แบบว่าออกมาทำคลิปเนาะ ในลักษณะนี้ว่าซั่นซะ เฮ็ดคลิปล้อเลียน หรือว่าเฮ็ดคลิปแบบนี้ แต่ถามว่าผิดบ่ในประเทศไทยเนาะ เพิ่นบ่ได้ผิดดอกเนาะ แต่สิ่งที่ผิดก็คือคนที่แบบว่ารับหน้าที่ หรือว่ารับหน่วยงานตรงนั้น ก็อาจจะแบบว่า เขาฮ้องว่าแบบใดเนาะ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่ผิด แต่ก็บ่ฮู้เนาะว่าอยู่เขตใดอยู่มุมใดเนาะ ซึ่งบ่าวยอดก็ได้เห็นแล้วก็เออนี่ล่ะความเป็นประชาธิปไตย หรือความเป็นที่แบบว่า เขาฮ้องว่าหยังพี่น้อง ความเสมอภาพเนาะ ถึงว่าเออมีคลิปแบบนี้ออกมาเพิ่นก็แบบว่าแก้ไข บ่แม่นที่จะว่าเออคนที่เฮ็ดคลิปนี่ผิดเด้ ผิดกฎหมายในการต่อต้านของรัฐบาลนี่บ่แม่นเนาะ แต่ทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นจะแบบว่าคิดคนละเรื่องเนาะ แล้วก็คนละมุมมองกับบ้านเมืองเราเนาะ ในสิ่งนี้บ่าวยอดได้เห็นแล้วก็แบบว่า มีความประทับใจในประเทศไทยที่แบบว่า เออ ในการทำสิ่งใดก็แล้วแต่เนาะ คนผิดก็คือคนผิดเนาะ บ่แม่นจะเอาคนผิดมาเฮ็ดคนถูกนี่มันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดคิดเห็นแบบใดเนาะกับคลิปนี้ก็ให้ทุกคนคอมเมนต์และช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เบิ่งเนาะ